อ๋อตอนช่วงนี้นะ แรงกัน แล้วมันก็ไปเกาะคนตี
ว่าอย่างไร
ครับเมื่อวานตอนเช้าก็มีคนรายงานว่ามีพบน้ำรั่วซึมบริเวณ หน้าถนนสามเสนนี่นะหน้าบุญรอดเขตที่ก็จริงแล้วก็เลยเราไม่ได้นิ่งนอนใจก็รีบมาดูเลยแล้วทางการประปาก็มาช่วยดูด้วยก็เดี๋ยวให้รบกวนท่านลองช่วยอธิบายหน่อยว่าพบอะไรตรงนี้นะครับ
ครับเหตุที่มันมีน้ำขึ้นมาเป็นซึมๆขึ้นมานะครับน้ำรั่วซึมขึ้นมานี่เนื่องจากว่าเรามีการปรับระบบสูบจ่ายน้ำนะครับจากจุดที่หน้าโรงพยาบาลวชิระระบบท่อเราขาดไปแล้วก็มีการปรับระบบสูบจ่ายน้ำเพื่อให้ลูกค้าให้ประชาชนมีน้ำอย่างเพียงพอทำให้จุดเมืองตรงบริเวณนี้มีแรงดันน้ำที่สูงขึ้นมากกว่าปกติแล้วก็เกิดซึมขึ้นไปเป็นจุดขึ้นมานะครับซึ่ง ตรงในขณะนี้เองพอเราขุดเข้าไปมันไม่เป็นโพรงใต้ดินนะฮะคือมันเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็มีการอุดหน้าจานท่อที่มันจะข้ามไปตรงจุดหน้าบริเวณตรงข้ามมันจะมีท่อขนาด 15 เซนซึ่งขนาดเล็กเองฮะที่หน้าบริเวณหน้าบริษัทบุญรอดถนนสามเสนเนี่ยพอเราอุดหน้าจานเสร็จน้ำก็ไม่ขึ้นและแห้งปกติแล้วครับและไม่เป็นโพรงนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่เพิ่งรั่วเนื่องจากเราปรับระบบสูบจ่ายน้ำ ที่เกิดเหตุการณ์ที่ถนนยุบตัวหน้าโรงพยาบาลวชิระครับ
แสดงว่าถนนค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็อุโมงค์ทางเชื่อมของรถไฟฟ้าก็ไม่มีผลอะไร
ใช่ครับปัจจุบันถนนปลอดภัยอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่มีโพรงที่ขุดไปเมื่อครู่ก็ไม่พบโพรง
ค่ะ
ใต้ดินครับครับ
ค่ะในส่วนของท่อเก่าที่มันน่าจะประมาณ60 ปีอันนี้เราตัดทิ้งเลยใช่ไหมคะท่าน
ท่อตัวไหนครับ
ตัวที่เชื่อมไปฝั่งนู้นนะคะอันนั้นเป็นเก่าหรือใหม่คะ
อ๋อ เป็นท่อเก่าครับอันนี้ไม่ปกติเมื่อก่อนนี่เคยจ่ายน้ำไป
อ๋อ
ไม่ได้ใช้แล้วฮะ ตอนนี้เราตัดยกเลิกเลยวันนี้เราเลยตัดออกไปเลยครับครับ
ครับ
ค่ะ
สรุปก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าขอบคุณนะที่แจ้งมาผมว่าทุกเรื่องเราจะต้องไม่ละเลยนะแล้วก็ต้องไปสำรวจทุกอย่างขณะเดียวกันก็ได้ให้ทางสำนักโยธามาสแกนถนนนะเรามีเครื่องใช้สแกนถนนดูโพรงต่างๆก็อาจจะมีจุดที่มีช่องว่างมากเดี๋ยวก็รีบซ่อมให้หมดเลยเดี๋ยวคืนนี้จินสั่งให้สแกนทั้งถนนสามเสนนี่เลยเพราะว่าเป็นจุดแนวรถไฟฟ้าก็ให้เอาสแกนดูว่ามันจะมีโพรงตรงไหนไหมแล้วก็รีบดำเนินการไปครับเพราะว่าตอนนี้ก็คงตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะแต่ก็ขอบคุณที่แจ้งมาเพราะว่าผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาสัญลักษณ์หนึ่งก็คือน้ำที่ซึมออกมาแสดงว่าอาจจะมีการรั่ว ของท่อไม่ว่าจะเป็นท่อของการประปาหรือท่อของสำนักระบายน้ำอะไรต่างๆเนี้ยถ้าพบก็รีบแจ้งเข้ามาเลยนะครับแจ้งมาที่แฮปปี้ฟองดูก็ได้หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็จะรีบเข้าไปดูให้
เบื้องต้นที่ผู้ว่าบอกว่าพบเนี่ยประมาณกี่โพรงได้ถึงตัดสินใจต้องสแกนทั้งแนวเลย
ไม่ก็คือเพื่อความปลอดภัยไงเสร็จแล้วตรงนี้ก็มีนิดหน่อยเป็นโพรงซึ่งอาจจะเป็นโพรงเก่านะเพราะว่าจริงๆแล้วถนนมันจะมีเป็นพื้นคอนกรีตอยู่ข้างล่างก็จะเป็นชั้นดินอาจจะมีช่องว่างบ้างไม่ได้ลึกอะไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็สามารถดูได้บางทีมันมีน้ำเซาะมานานเก่าอะไรเงี้ยอาจจะมีช่องว่างอยู่บ้างก็เดี๋ยวลงสแกนดูทั้งหมดแล้วก็ดูว่ามันมีตรงไหนที่มีความเสี่ยงแต่มันคนละเรื่องกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะเพราะที่เกิดขึ้นมันระดับลบ20-30
ค่ะค่ะ
เมตรมันสแกนไม่ถึงอยู่ละอันนี้เป็นการทรุดของชั้นบนที่อาจจะมีช่องว่างระหว่างพื้นถนนกับชั้นดินที่อยู่ด้านล่างช่องว่างตรงนี้มันอาจจะทำให้เกิดการยุบเป็นเล็กๆอ่ะแต่ถ้าเกิดซ่อมได้ก็ซ่อมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับท่านรอง
ค่ะ ท่านรองคะหนูขอ